นอนตื่นมาล้างหน้าเลยปะแป้งเลย ให้เด็กๆมันขำกัน
ใครถามเหรอ
ไม่มีใครถามหรอกอะแต่ก็อยากพูด อยากบริหารปาก บริหารปาก
เออ
โอ้ยดูเรื่องราวของต้นธรรมมาโหยเนาะ
เนอะ ดูจบไหม
จบ
ดูที่ไหนอะดูใน TikTok หรือว่าในเฟซ
กูดูในนี่ในเฟซมั่งเลื่อนเลื่อนเจอตอนหนึ่งตอนสองตอนสาม
เนอะ ไม่ได้คุยไม่รู้เลยนะ
เนาะ ชีวิตคนเราอะมันไม่ได้ง่ายๆเลยเนาะ เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย
ถ้ามีลูกนี่จบเลยนะจุมตรี
ใช่ใช่ ถ้าไม่พร้อมมาอย่ามีลูกเต้าเนี่ยลำบากกับเด็กอีก
สะดุดใจตรงไหนมากที่สุด
สะดุดใจตรง มองแต่น้ำนะจะเดินลงไปในน้ำนะว่าชั่วแวบเดียวนะคนนะ อืม ไม่เอาไม่เอา
แล้วเราอ่ะเราจะไม่ไปแบบเขาบ้างเหรอ
ไปทำไมอยู่จนกว่าจะสิ้นอายุขัยอะสนุกจะตาย <laughs> ได้มาทำนู่นทำนี่สนุกจะตาย เขาให้เกิดมาแล้วเขาให้เกิดมาแล้วจะอยู่ให้มันมีความสุข สุขก็อย่าสุขมากเพราะเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้คิดได้อย่างนี้หรอก ก็มาเจอผู้รู้ว่าที่นำพาให้ได้เรียนรู้จึงได้เข้าใจไง เข้าใจครสเนี่ยเนาะครสเนี่ยพอได้ครสแล้วอยู่สบายอยู่ไหนก็อยู่สบายเออ
ไม่เกินพรุ่งนี้เช้าได้
กินก็ไม่ใช่กินเยอะนักหนากินก็หน่อยเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็อยู่ไปเขาให้เกิดมาแล้ว รีบทำอะไรก็ทำ ทำไปมีอะไรก็ทำไปแต่ละวันแต่ละวัน ถ้ามาก็ต้องนอนอยู่แหละ มีก็ต้องกินไม่มีก็ต้องกิน เหมือนอย่างเจนบอกจุมจีแต่ก่อนนี่เห็นไหม มีแล้วก็ต้องกินไม่มีแล้วก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยจะกินน้อยกินมากตามสถานภาพของเรา กินดินกินหนอนกินอะไรไป ก็ได้อยู่ไป อืม
นอน
ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ <laughs> เอ๊ะวันนี้วันอะไรเนี่ย ยายวันนี้วันอะไร ฮะ อ้าววันจันทร์เห็นเขานัดกันว่า อันนี้มันบ่ายกี่โมงแล้วเนี่ยมันบ่าย เบอร์จะบ่าย 3แล้วเห็นเขานัดกันว่า บ่ายโมง อ่ะ ผิดนัดกันยังไงวะเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นเลยกดดูก็ไม่เห็นเลยแล้วนะนัดใหม่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องนัดใหม่อ่ะ อืม อืมอืม เนี่ยมาเป่าสิ
การรวมโชค ข้าวมันไก่
แค่นี้เนาะ
ไหน
มันอีกเหรอ
โลตัสเนี่ย